พระราชวังหลวงโตเกียว พระราชวังหลวง เป็นที่ประทับของจักรพรรดิญี่ปุ่น เป็นพื้นที่คล้ายสวนขนาดใหญ่ อยู่ในเขตชิโยดะ กรุงโตเกียว ใกล้กับสถานีรถไฟโตเกียว ประกอบด้วยพระราชมณเฑียร พระตำหนักของพระราชวงศ์ พิพิธภัณฑ์ของสะสมในพระองค์ สำนักพระราชวังหลวง และอุทยานต่างๆ พระราชวังนี้สร้างขึ้นบนพื้นที่เดิมของปราสาทเอโดะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของโชกุนจากตระกูลโทกุงาวะ พระราชวังเดิมถูกระเบิดทำลายลงไปมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และได้รับการบูรณะใน ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดยพื้นที่รวมมีขนาด หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตารางกิโลเมตร ในช่วงสูงสุดของภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่เมื่อคริสตศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีผู้ประเมินราคาพื้นที่พระราชวังไว้ว่าสูงยิ่งกว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดในแคลิฟอร์เนีย ภายหลังการล่มสลายของรัฐบาลเอโดะจากการปฏิรูปเมจิ ส่งผลให้อดีตโชกุนโทกุงาวะ โยชิโนบุ ต้องย้ายออกจากปราสาทเอโดะเพื่อเปิดทางให้จักรพรรดิเมจิและราชสำนักย้ายจากพระราชวังหลวงเกียวโตมายังปราสาทเอโดะในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ค.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด จักรพรรดิเมจิมีพระบัญชาเปลี่ยนนามปราสาทเป็นปราสาทโทเก ตอนนั้นกรุงโตเกียวก็เรียกว่าโทเกด้วยเช่นกัน และในวันที่ เก้า พฤษภาคม ค.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ปราสาทก็เปลี่ยนชื่อเป็นปราสาทโค ในยุคเมจิ โครงสร้างแบบแปลนส่วนใหญ่ของปราสาทเอโดะนั้นหายไป ซึ่งบางอาคารก็ถูกรื้อถอนเพื่อเปิดทางให้สามารถก่อสร้างตำหนักหรือราชมณเฑียรอื่นๆ ในขณะที่บางตำหนักก็เสียหายจากแผ่นดินไหวและไฟไหม้ ซึ่งเหล่าพระราชมณเฑียรที่สร้างขึ้นในสมัยเมจินั้นแทบจะทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาจากไม้ ซึ่งภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ในขณะที่ภายในมีการประยุกต์สถาปัตยกรรมญี่ปุ่นเข้ากับยุโรป ซึ่งเป็นที่นิยมในศตวรรษที่ สิบเก้า ในปลายรัชสมัยจักรพรรดิไทโช ช่วงต้นรัชสมัยจักรพรรดิโชวะ เริ่มมีอาคารบางส่วนที่ก่อสร้างด้วยคอนกรีต เช่น สำนักงานของกระทรวงพระราชวังและคณะองคมนตรี ซึ่งโครงสร้างประกอบกับองค์ประกอบแบบญี่ปุ่นเหล่านี้ช่วยให้พระราชวังดูทันสมัยมากขึ้น โดยที่ยังสามารถรักษาให้ทุกส่วนของพระราชวังสื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นได้